สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Boss coin Channel นะครับ วันนี้ Boss coin Channel นั้นจะนำความรู้ดีๆนะครับมาฝากเพื่อนๆนักสะสมกันเช่นเดิมนะครับโดยเฉพาะนักสะสมมือใหม่นะครับโปรดกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ไว้รอเลยแล้วกันนะครับในทุกๆคลิปนั้นเราเน้นไปเรื่องของความรู้นะครับในด้านของของสะสมนะฮะทั้งธนบัตรและก็เหรียญนะครับลักษณะแบบไหนมีราคาจุดไหนมีความแพง วันนี้นะครับ Boss coin Channel นั้นจะมาเล่าถึงธนบัตรแบบ12นะฮะ10 บาทของในหลวงรัชกาลที่ 9 กันครับ แน่นอนครับเพื่อนๆครับหลายคนก็ยังถือไว้ในมือนะฮะในส่วนของธนบัตรแบบ12นะฮะ10 บาทแบบนี้ซึ่งด้านหน้านั้นออกโทนสีน้ำตาลครับเรามาดูกันว่าความสำคัญและก็ความเป็นมาเป็นไปของธนบัตรรุ่นนี้นั้นเป็นอย่างไรกันนะครับใครขออนุญาตแนะนำเพื่อนๆแบบนี้นะครับโปรดชมคลิปไปแบบช้าๆฟังให้จบทุกวินาทีนะครับเพื่อนๆจะได้ทั้งความรู้นะครับได้ทั้งของสะสมที่มีค่าที่สำคัญที่สุดครับจะได้ในสิ่งที่สามารถค้าขายกับกลุ่มนักสะสมได้ 100% อย่างแน่นอนครับธนบัตรรุ่นนี้นั้นนะครับอยู่ด้านหน้านั้นออกโทนสีน้ำตาลนะครับต้องบอกว่าเป็นธนบัตรที่มีอายุการใช้งานนั้นหลายปีแล้วนะครับด้านหน้านั้นจะเห็นได้ง่ายคือภาพพระประธานนั้นคือพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์นะฮะของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่ 9 นะครับพระองค์ทรงนะฮะเครื่องแบบจอมทัพนะครับอยู่มุมขวามือนี้นะครับจะมีข้อความว่ารัฐบาลไทยนะฮะมีข้อความว่าธนบัตรเป็นเงินชำระหนี้ได้ตามกฎหมายมีราคาบอกคือ10 บาทอยู่ฝั่งซ้ายคือพระคุดผ่าลองลงมาคือราคาที่บอกและมีหมวดตัวเลขนั่นเองครับทุกท่านครับธนบัตรรุ่นนี้ด้านหลังนั้นก็จะดูสวยงามและโดดเด่นนะครับมาดูด้านหลังกันครับ นี่คือด้านหลังของธนบัตรนะฮะ10 บาทแบบ12ของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ด้านหลังนั้นนะครับตรงกลางนี้ก็เป็นที่เป็นภาพพระประธานนี่คือพระบรม ราชานุสาวรีย์นะครับของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 นะฮะพระปิยมหาราชจำลองรูปจากพระบรมรูปทรงม้าที่พระลานด้านหน้าพระราชวังดุสิตนะครับด้านขวาบนเป็นรูปพระคุดผ่าเหมือนกันนะครับนี่ฮะอยู่ฝั่งขวามือนะครับซึ่งเป็นตำแหน่งที่ตรงกับนะครับภาพพระคุดผ่าด้านหน้านะฮะเวลาเราส่อง ใส่แสงแดดหรืออะไรเนี่ยนะฮะจะตรงกันไม่มีการเหลื่อมล้ำกันนั่นเองนะครับตรงพระคุดผ่านี้นะครับนี่คือธนบัตรนะฮะ 10 บาทแบบ12ครับเพื่อนๆต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้ธนบัตรรุ่นนี้นั้นมีด้วยกัน2ลักษณะนะครับต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้เลยนะครับเนื่องจากว่านะครับธนบัตรรุ่นนี้นั้นมีธนบัตรแบบที่ระลึกด้วยนะครับนี่ครับสังเกตดูนะครับเป็นรุ่นเดียวกันนะครับแต่ว่านี่ครับการผลิตนั้นมี2ครั้งเนื่องจากนะครับมีการผลิตนะอีกรุ่นหนึ่งออกมาเพื่อเป็นที่ระลึกนั่นเองแต่ก็ยังมีการจับจ่ายใช้สอยกันนะครับในหมู่ประชาชนของเรานั่นเองนะครับนี่ฮะบางธนบัตรนั้นจะมีนี่คือแบบปกตินะครับอีกแบบหนึ่งนั้นสั่งทำพิเศษคือ ฉลองนะฮะในส่วนของ120 ปีกระทรวงการคลังครับวันที่ 14 เมษายนพุทธศักราช 2538 เห็นไหมครับจะมีทั้งแบบที่ระลึกและก็แบบธรรมดานั่นเองนะครับว่ากันว่าธนบัตรรุ่นนี้นั้นนะครับ เล่นหากันในกลุ่มนักสะสมนั้นเขาจะเน้นไปที่ ลายเซ็นนี่ฮะลายเซ็นที่อยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆครับ2ลายเซ็นนี้มีความสำคัญในเรื่องของราคา นะครับต้องบอกเพื่อนๆว่าลายเซ็นที่หายากนั้นคือลายเซ็นวีรพงษ์และก็ลายเซ็นของชวลิตนะฮะก็มีราคาเกินหน้าธนบัตรที่เล่นกันนะครับบางธนบัตรนั้นนะครับถ้าเป็นแบบธรรมดาราคาก็ไม่แรงนะครับขึ้นอยู่กับการตกลงที่จะเล่นกันแต่เพื่อนๆครับวันนี้นะครับ Boss coin Channel นั้นมีธนบัตรรุ่นพิเศษนะครับแบบพิเศษที่จะมาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกันนะครับเนื่องจากว่าเป็นกระแสที่มาแรงและก็เป็นที่ต้องการของกลุ่มนักสะสมมีราคาเล่นหากันถึงหลักพันเลยทีเดียวเป็นแบบไหนนั้นเพื่อนๆสังเกตดูให้ดีนะครับนี่คือธนบัตรปกติทั่วไปที่เราพบเจอดูคลิปให้จบนะครับหากเพื่อนๆอยากเป็นนักสะสมที่เก่งและก็สามารถที่จะนะครับมีของสะสมที่มีราคาได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวบอสคอยนะครับจะนำเสนอในเรื่องของนะฮะข้อมูลเชิงลึกให้กับเพื่อนๆนะฮะนักสะสมมือใหม่นั้นได้รู้จักกันโปรดกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ไว้รอเลยรับรองว่าท่านจะไม่ผิดหวังครับมาดูกันครับในส่วนของที่บอสคอยพูดถึงนั้นคืออะไรเพื่อนๆครับธนบัตรรุ่นนี้นั้นนะครับเพื่อนๆสังเกตดูให้ดีนะครับ ปกติแล้วนะครับธนบัตรทั่วไปนั้นนะครับ จะเป็นนะฮะมีหมวดตัวเลขแบบนี้นะครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับมีทั้งด้านบนและก็ด้านล่างถูกไหมครับแต่พอพลิกกลับมานั้นนะครับก็จะเป็นแบงค์ธรรมดาปกติดูสวยงามแบบนี้ แต่วันนี้นะครับบอสกำลังมาเสนอในเรื่องหนึ่งนะฮะให้กับเพื่อนๆนักสะสมได้ทราบกันเพื่อนๆสังเกตดูธนบัตรใบนี้ให้ดีนะครับใบนี้นะฮะที่จะมีราคาเล่นกันนะครับราคาสูงไปถึงหลักพันเลยนะครับสังเกตดูให้ดีนะครับพอพลิกกลับมาแล้วนั้นนะฮะจะมีหมึกซึมออกมาด้านหลังแบบนี้ครับเพื่อนๆสังเกตดูสิครับเห็นไหมครับ มีหมึกซึมออกมาด้านหลังแต่ใบนี้ไม่มีเห็นไหมครับแต่ใบนี้นั้นจะมีราคาเล่นหาในกลุ่มนักสะสมอย่างแน่นอนเลยนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆไปเจอแบบนี้ก็อย่าเพิ่งเอาไปใช้หรือเอาไปเก็บถ้าต้องการขายเพื่อนำเงินนั้นมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนั้นสามารถที่จะนะฮะส่งไปประเมินราคาได้นะครับกับช่องสยามชาแนลนะครับนะโดยที่นะครับไปที่ ID นะฮะ SIAM นะฮะ CHANNEL 999 VIP นะครับเป็นภาษาอังกฤษตัวเลขพิมพ์ยาวนะครับเดี๋ยวบอสจะขึ้นให้ในส่วนของ ID นะครับมาดูกันครับนี่ฮะถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เพื่อนๆสามารถส่งไปประเมินราคาได้เลยเห็นไหมครับจะทะลุออกมาเห็นไหมครับหลายคนอาจจะบอกว่า นะครับแล้วมันจะมีกี่ใบล่ะนะครับเพราะฉะนั้นนะครับบอสจะมาพูดแบบนี้ให้เพื่อนๆฟังนะครับบอสคอยจะบอกเพื่อนๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆฟังให้ดีนะครับในส่วนของการที่จะทำให้ราคาสูงถึงหลักพันหลักร้อยนั้นแตกต่างอย่างไรนะครับถ้าสมมติว่านะครับมีการทะลุออกมาแค่1จุดอย่างนี้ราคาก็จะไม่สูงเท่าไหร่นะครับแต่ว่าราคาหลายเท่านะฮะของธนบัตรแบบธรรมดาอย่างแน่นอนแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไปเจอลักษณะแบบนี้นะครับนี่นะครับเห็นไหมครับแบบนี้นั้นนะครับจะมีราคาแพงกว่าหลายร้อยเท่าครับนี่ฮะที่เป็นแบบว่าเรียกว่านะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับเมื่อสักครู่นี้เรียกว่าหมึกซึมถูกไหมครับหมึกซึมจะราคาต่ำกว่าพิมพ์ผิดครับถ้าเป็นพิมพ์ผิดแบบนี้ราคาจะสูงครับไปที่หลัก 2,000 ถึงอาจจะถึง 10,000 บาทก็เป็นไปได้นะครับธนบัตรใบนี้นะฮะถ้ามีสภาพใหม่ๆคมๆนั้นอาจจะแรงถึง 10,000 ก็อาจเป็นไปได้ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนแต่การันตีขั้นต่ำได้ว่าไม่ต่ำกว่า 1,000 บาทครับมาดูกันครับสิ่งที่บอสกำลังจะพูดถึงคือมีการพิมพ์ผิดตัวเลขเห็นไหมครับมาติดอยู่ด้านบนแล้วก็ตัวเลขนี้ขยับมาเพื่อนๆสังเกตดูนะครับสังเกตดูตามบอสนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเข้าใจเลยว่าธนบัตรที่มีราคาแพงนั้นเป็นแบบไหนนี่ครับสังเกตดูครับปกติแล้วหมวดตัวเลขนี้ใช่ไหมครับเพื่อนๆนะครับหมวดตัวเลขนี้จะอยู่ด้านบนถูกไหมครับนี่ฮะ จะอยู่ด้านบนแต่ธนบัตรตรงนี้พิมพ์ผิดนะครับขยับลงมาติดกับคำว่ารัฐบาลไทยเห็นไหมครับแล้วมีหมวดตัวเลขอีกตัวหนึ่งอยู่ด้านบนเห็นไหมครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับความยากของธนบัตรนะครับ ยังมีตัวเลขติดด้านล่างอีกเห็นไหมครับเห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหมครับปกติตัวเลขเนี่ยนะฮะเนี่ยตัวหมวดเนี่ยจะอยู่บริเวณนี้ถูกไหมครับแต่ว่าธนบัตรใบนี้มาอยู่ด้านล่างครับ นี่คือความยากของธนบัตรนะฮะจะทำให้ราคาหมึกซึมนั้นจะราคาถูกกว่านะครับพิมพ์ผิดครับถ้าพิมพ์ผิดจากแม่พิมพ์นั้นจะมีราคาค่อนข้างที่จะแรงนั่นเองนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าคลิปนี้จะดีและมีประโยชน์กับเพื่อนๆสมาชิกโดยเฉพาะนักสะสมมือใหม่นะครับผมขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงหากท่านจะให้ความเมตตานะครับกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อมอบเป็นกำลังใจให้กับ Boss Coin Channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ Boss Coin Channel คงต้องลากันไปก่อนนะครับเพื่อนๆเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปความรู้ดีๆจากทางช่องครับขอขอบคุณและสวัสดีครับ